คุณอเล็กซ์มารองประธานบริษัทโตชิบาไทยแลนด์จำกัดได้พูดถึงภาพรวมตลาดเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านในประเทศไทยปี 2566 ผ่านไปครึ่งปีแรกค่ะมีอัตราการเติบโตประมาณ14% ไม่ได้รวมทีวี มูลค่าตลาดอยู่ที่ประมาณ 45,000 ล้านบาท ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่เติบโตสูงสุดนะคะได้แก่เครื่องปรับอากาศค่ะเติบโตถึง36%เนื่องจากช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมาประเทศไทยอากาศร้อนมากเครื่องทำน้ำอุ่นเติบโต15%และหม้อหุงข้าวเติบโตอยู่ที่6%ค่ะขณะที่ไมโครเวฟตู้เย็นเครื่องซักผ้ายังคงติดลบหากมองในภาพรวมเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่ได้นับเครื่องปรับอากาศจะเห็นได้ว่ายังคงทรงตัวสำหรับผลประกอบการของโตชิบาไทยแลนด์ครึ่งปีแรกยังเติบโตได้สวนตลาดถึง15%ซึ่งกลุ่มสินค้าตู้เย็นเครื่องซักผ้าไมโครเวฟและหม้อหุงข้าวมีอัตราการเติบโตที่มากขึ้นเมื่อเทียบกับปี 2565 ซึ่งในสินค้าทุกกลุ่มนี้นะคะแบรนด์โตชิบาจะติดอันดับ top 3 ทั้งหมดโดยเฉพาะปีนี้ค่ะเครื่องซักผ้าไมโครเวฟสามารถไต่ลำดับขึ้นมาได้ดีมากค่ะจนไมโครเวฟของโตชิบากลายเป็นแบรนด์ที่มี Market Share หรือว่าส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่อันดับหนึ่งทั้งนี้ปัจจัยที่ทำให้บริษัทเติบโตกว่าที่คาดเนื่องมาจากการเปิดตัวสินค้าใหม่ไป 31 รุ่นและขยายกลุ่มสินค้าใหม่เน้นเจาะสินค้ากลุ่มพรีเมียมมากขึ้นและก็จะมีฟังก์ชัน IoT เพื่อให้รับกับเทรนด์ผู้บริโภคยุคใหม่ นอกจากนี้ค่ะบริษัทยังเลือกเน้นสาขาที่ขายสินค้ากลุ่ม high-end เพิ่มขึ้นรวมถึงทำแคมเปญส่งเสริมการตลาดและก็การสร้างการรับรู้ในสินค้าใหม่ๆผ่านผู้เชี่ยวชาญของบริษัทณจุดขายเองรวมไปถึงการให้ KOL Review และก็ทำสื่อบน BTS บิลบอร์ดต่างๆเพื่อให้ผู้บริโภคเข้าใจและเชื่อมั่นยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับแผนในครึ่งปีหลังค่ะโตชิบาได้วางกลยุทธ์หลักทั้งในเรื่องการออกสินค้าใหม่อีก 39 รุ่นเพื่อที่จะเพิ่มความหลากหลายของสินค้าทั้งในแง่ประสิทธิภาพดีไซน์รวมไปถึงราคาแบ่งเป็นตู้เย็น 21 รุ่นเครื่องซักผ้า 4 รุ่นหมวดเครื่องครัว 6 รุ่นและเครื่องใช้ในบ้านอีก 8 รุ่นรวมไปถึงขยายช่องทางการขายใหม่ๆต่อเนื่องนะคะมีแผนเพิ่มจำนวน line up สินค้าเข้าร้านค้าอีก10%โดยเฉพาะในกลุ่มสินค้า Mid to High ส่วนแคมเปญใหญ่ของวงการอีคอมเมิร์ซในช่วงปลายปีนี้ค่ะก็คือ 11 เดือน 11 และ 12 เดือน 12 บริษัทตั้งเป้าเติบโต30%โดยจะทุ่มงบประมาณเพิ่มอีก20%นะคะที่จะกระตุ้นการขายและตอบแทนลูกค้าในช่วงเวลาดังกล่าวและเตรียมพร้อมสำหรับลายสินค้ามากขึ้นโดยเฉพาะสินค้า Exclusive ที่มีขายเฉพาะในช่องทางออนไลน์เท่านั้นเพื่อไม่ให้แย่งตลาดกับช่องทางอื่นนั่นเองค่ะ และอีกส่วนหนึ่งก็คือโตชิบาให้ความสำคัญมากขึ้นนั่นคือโครงการ Partner Synergy เป็นความร่วมมือระหว่างแบรนด์กับคู่ค้าในการร่วมกันพัฒนาสินค้าและบริการให้โดนใจผู้บริโภคที่สุด รวมไปถึงยังคงสร้างแบรนด์ผ่านสื่อต่างๆนะคะทั้งออนไลน์ เช่น Social Marketing Campaign การใช้ KOL และออฟไลน์ เช่น Billboard LED Board รถไฟฟ้า รถสาธารณะ เพื่อให้เกิดการรับรู้และความเชื่อมั่น ทั้งในลูกค้าที่เป็นฐานเดิมของโตชิบาอยู่แล้ว รวมไปถึงฐานลูกค้าใหม่ที่ยังเจนมากขึ้น ทั้งนี้ในช่วงครึ่งปีหลังของปี 2566 ค่ะ โตชิบาทุ่มงบการตลาดมากขึ้น เพื่อที่จะทำกิจกรรมการตลาดแบบครบวงจร เน้นการสร้างการรับรู้และภาพลักษณ์ของแบรนด์ให้ดูทันสมัย อีกทั้งยังให้ความสำคัญกับการสร้างประสบการณ์ค่ะ เพื่อให้ผู้บริโภคได้ทดลองได้สัมผัสสินค้าจริง มีการทำรถโชว์ทั่วประเทศต่อเนื่องทุกเทศกาล ทั้งจากที่ร้านค้าจุดขายรวมไปถึงตามสถานที่ชุมชนทั่วไป และก็ให้ความสำคัญกับช่องทางการขายที่บริษัทใส่ใจ ตั้งแต่การปรับปรุงหน้าร้านให้สวยงาม และภาพลักษณ์ที่ดูพรีเมียมมากขึ้นด้วย โดยในปี 2566 นี้บริษัทคาดการณ์นะคะว่าจากปัจจัยด้านเศรษฐกิจที่ดีขึ้น สถานการณ์โควิดคลี่คลาย การส่งออกดี เม็ดเงินการท่องเที่ยวก็เข้ามาในประเทศ ก็จะส่งผลให้ภาพรวมตลาดเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งปีนี้ เติบโตขึ้นประมาณ14% ซึ่งโตชิบาเองตั้งเป้าเติบโตอยู่ที่15%ค่ะ นอกจากนี้บริษัทยังเดินหน้าขยายการลงทุนในไทยต่อเนื่องด้วยค่ะ คือช่วงที่ผ่านมาลงทุนอีก 5,000 ล้านบาท ในการสร้างโรงงานผลิตเครื่องปรับอากาศในไทย อยู่ที่พื้นที่นิคมอุตสาหกรรมปิ่นทอง เขตเศรษฐกิจพิเศษ EEC จังหวัดชลบุรีค่ะ รองรับการรุกตลาดเครื่องปรับอากาศในไทยอย่างเข้มข้นนับจากนี้ และการส่งออกไปในต่างประเทศ ทั้งในภูมิภาคเอเชียและตลาดสหรัฐด้วยสำหรับโรงงานแห่งนี้นะคะ มีกำลังการผลิตอยู่ที่ 4 ล้านเครื่องต่อปีค่ะ โดยโรงงานใช้ automation ในการผลิตสูงถึง70% รองรับการเข้าสู่อุตสาหกรรม 5.0 ส่วนพนักงานในโรงงานมีจำนวนรวมประมาณ 2,000 คน โดยโรงงานจะมีกำหนดเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคม 2566 ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการการตลาดเงินล้านค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์และกดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดทุกรายการสดของเรา และรับชมคลิปวิดีโออื่นที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ